ค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมารีวิวอ้อยคั้นน้ำ อ้อยคั้นน้ำ3สายพันธุ์ เอาอ้อยคั้นน้ำสุพรรณ50ก่อนที่ว่าเป็นที่ยอดฮิตอันดับหนึ่งของการคั้นน้ำเป็นพระเอก อันนี้ค่ะ ถ้าดูแลดีๆลำเขาจะใหญ่ อันนี้คืออ้อยสุพรรณ50สุพรรณบุรี50เนี่ยค่ะตอนเขายังไม่แก่มากเขาก็จะเป็นสีออกม่วงๆเขียวม่วงๆแล้วก็มีหม่นๆหน่อยเนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มแก่ตัวเขาก็จะเป็นสีเหลือง เนี่ยค่ะเป็นสีเหลืองแบบนี้ สีเหลืองแบบนี้เลย นี่ลอกกาบ ลมมันแรงมันก็เลยล้มพัดระเนระนาดไปหมดนะคะ เนี่ย อันนี้อ้อยนี่ประมาณ10เดือน 10 เดือนค่ะอ้อยคั้นน้ำล้มไปหมด ใกล้จะได้คั้นน้ำแล้วค่ะ ถ้าเราดูแลดีๆลำเขาก็จะใหญ่แต่กอดีมาก อันนี้อ้อยปีแรก อันนี้อ้อยปีแรก ให้ดู จะพาเข้าไปดูข้างใน ค่ะ โอ้ย ค่ะ อันนี้คืออ้อยสุพรรณบุรี50อ้อยสุพรรณบุรี50จะมีรสชาติหวาน หอม การสังเกตอ้อยสุพรรณบุรี50ก็คือข้อตาเขาจะ เป็นคล้ายๆแบบนี้ก็คือไม่มีร่อง นะคะไม่มีร่อง โอ้ยไม่ค่อยชัดไม่ค่อยมีร่องไม่มีร่อง นะ อันนี้คือในสวนที่ปลูกไว้ประมาณ10 เดือน ประมาณนี้ ดูแลดีๆต้นก็จะใหญ่จะอ้วน สมบูรณ์ นะคะ ต่อมาก็จะพาไปดู อ้อยสิงคโปร์คั้นน้ำ พาไปดูอ้อยสิงคโปร์ มุดป่าเข้าไป อ้อยสิงคโปร์ก็จะ ลำเขาจะเป็นสีเหลืองอ้อยเหลืองสิงคโปร์เนี่ยค่ะ เนี่ยอ้อยคือความแตกต่างของอ้อยสุพรรณบุรี50แล้วก็สิงคโปร์ เขาจะเป็นร่องๆเงี้ยข้อตาสังเกตง่ายๆ ถ้าใครยังสงสัยบางทีจะสับสนเหมือนคนปลูกเหมือนกันเคยสับสนมาก่อน อันเนี้ยค่ะ เนี่ยคืออ้อยสิงคโปร์จะเป็นร่องแบบนี้ข้อตาแล้วก็จะเป็นร่องขึ้นมา สีถ้าแก่ก็จะเป็นสีเหลือง อ่อนก็เป็นสีเหลืองๆนวลๆปนเขียวนิดๆเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นสีเหลืองเหลืองของเขาจะเป็นสีเหลืองนวล เนี่ยค่ะสีเหลืองนวล เนี่ยที่ปลูกไว้ในสวน อันนี้ก็จะหอมรสชาติของอ้อยสิงคโปร์เป็นอ้อยโบราณ รสชาติก็จะหอม หอมไม่แต่ไม่หวานมาก รสชาติสำหรับคนไม่ชอบหวานต่อมาก็จะมารีวิว อ้อยหวานกรอบ สายพันธุ์ดำมอริชัสเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือหมายถึงว่าอ้อยควันอ้อยที่เราไปกินตามงานวัดเขาจะควั่นขายเนี่ยอ้อยหวานกรอบอันนี้อร่อยมาก แบบว่าควั่นแล้วก็กินได้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ย นะคะ โอเค วันนี้ก็แค่พามาชมสวน เนี่ยปลูกไว้ก็จะมี น้ำก็ไม่ค่อยได้ให้เท่าไหร่ช่วงนี้ ให้น้ำดีๆมันก็จะสวยงามมาก โอเคเนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ มือกล้องอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่ามือใหม่ <laughs> มือใหม่หัดขับก็อาจจะไม่คล่อง ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับท่านใดที่อยากปลูกอ้อยคั้นน้ำ จะได้พอมีข้อมูลอยู่บ้าง ว่าการเลือกซื้ออ้อยคั้นน้ำจะเลือกสายพันธุ์ไหน รสชาติเป็นยังไง ค่ะ โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ